คนพิการค่ะในจำนวน เก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนค่ะที่ยังคงมีปัญหาค่ะอาจารย์เขาจะทำอย่างไรได้
อ่าก็แนะนำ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 อันที่หนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เอ่อถ้าเป็นผู้ถือบัตรพิคนพิการ
ค่ะ
หรือเป็นผู้พิการที่ไม่ได้รับเงินหรือจะเป็นอะไรก็ตามทีเนี่ย หรือเป็นคนพิการที่ไม่อยู่ในระบบ เราจะต้องเข้าไปอยู่ในระบบ
ค่ะ
ด้วยการไปถือบัตรสวัสดิการที่ออกโดยออกโดยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม
อ่าคราวนี้ เราจะเข้าสู่ระบบตรงนั้นได้ยังไงเพราะมันมีบางคนที่ลงทะเบียนเป็นผู้พิการกับองค์กรปกครองท้องถิ่น
ค่ะ
อ่าอันนี้พยายามไปเข้าระบบให้เรียบร้อย กรรมวิธีก็คือว่ารวมทั้งคนพิการซึ่งไม่เคยไปมีไม่เคยมีบัตรผู้พิการเลย
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือ จะต้องไปยื่นบัตร
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนเพื่อ ขอรับสิทธิ์เบี้ยคนพิการ
ค่ะ
เอกสารที่ใช้หนึ่ง บัตรประจำตัว
อืม
สองเอกสารรับรองความพิการจากโรงพยาบาลของรัฐ
ค่ะ
สามสำเนาบัตรประชาชน สี่สำเนาทะเบียนบ้าน ห้าสำเนาทะเบียนบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านผู้ดูแล
ค่ะ
แล้วก็รูปถ่ายคนพิการพวกนี้ ต้องดำเนินการ ให้ให้เป็นเอกสารอะไรให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะเออผมเข้าใจว่าเขาไปยื่นที่ไหนผมผมจำไม่ได้แล้วนะไปยื่นมีที่เขาจะต้องไปยื่นอาจจะเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นหรือจะเป็นสำนักงานอะไรของพมอะไรเนี่ย
ค่ะ ถ้าเอาแบบใกล้สุดก็ไปถามกำนันผู้ใหญ่บ้านนะว่าต้องยื่นยังไงอัปเดตข้อมูลอย่างไรแต่ว่าสิทธิ์ในการที่จะยื่นได้ถึงเมื่อไหร่คะ
สามธันวา
จนถึงสามธันวาสิ้นปีนี้
วันที่สามธันวาสองพันใช่คราวนี้ถ้าเกิดคุณทำเร็ว
ค่ะ
คุณทำเร็ว
ค่ะ
คุณทำเร็วก็คือถ้ามันทัน ที่เขาจะโอนเงินให้คุณในวันที่ยี่สิบสองตุลาคมคุณก็ได้เลย
ค่ะ
หรือทันวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนก็ได้เลย
ค่ะ
หรือสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบสองธันวาคม
ก็จะมีให้ จำวันที่ยี่สิบสองไว้
เขาจะเขาจะโอนซ้ำโอนซ้ำเข้าไปตรงนี้
ก็จะมีซ้ำให้ตั้งแต่เดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมในวันที่ยี่สิบสอง
อันนี้สำหรับคนที่ตกหล่น
ค่ะ
คนที่ตกหล่นเพราะบางทีมันติดอาจจะเชื่อมอะไรไม่ไม่เรียบร้อยนะ